มาฟังเพลงฉ่อยกันจะหน่อยพี่น้องมันเป็นคำร้องทำนองไทย
เอชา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 หน่อยแม่ เอาละวะ น้าพวงน้านองแล้วก็น้าโย่งเดินลงกระได
ฮะ
ทักทายท่านผู้ชมสวัสดีครับผมมายกมือไหว้
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับที่ให้การต้อนรับกันอย่างดีหลาย
โอ้ยมีฝมีฝรั่งมาด้วยก็ไม่บอก
แม่แกผมบอกใช่ฝรั่งซะที่ไหน ไว้เดี๋ยวจะให้แม่ขึ้นมาตบแกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย ได้มาวันนี้ ไอ้เราก็ดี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 ใจ
เออดีใจและเป็นนักหนา วันนี้สามนายกมือไหว้
ขอบคุณ ทุกทุกท่านให้สุขสำราญเบิกบานใจ
เบิกบานใจ สุขีและโชคดีทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนให้ท่านสุขใจ
สองสี่สองรัตนโกสินทร์เป็นแผ่นดินที่ยาวไกล
อนุรักษ์และสืบสานช่วยอนุรักษ์แล้วก็สืบสานศิลปะโบราณบ้านเราไทยไทย
ขอเชิญให้ท่านเจริญยิ่งขึ้น จึงขอเชิญให้เจริญยิ่งขึ้น จึงขอ
โอ้ย จะตะโกนเลยนักหนาเนี่ยเขานั่งอยู่ใกล้ๆแค่นี้
จึงขอเชิญให้ท่านเจริญยิ่งขึ้นจะหลับจะตื่นให้สดชื่นแจ่มใส
เอ้ยนอนหลับให้ได้เงินหมื่น
แต่พอตอนตื่นเงินหมื่นหาย ไอ้เงินแสนก็มาแทนที่เงินล้านเงินแสนมาแทนที่ขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกรายเดชา
ขออีกทีดัง
เดชา
เอก ขอบคุณครั
ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับ
บขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
โอ้ ย
จะไปไหนล่ะคุณ
โยงเขายืมมือเด็ดหัวโยนทิ้งไปเลยนี่
จะเด็ดหัว
เออเพิ่งจะโหม่มาแบบแมบ
เดี๋ยวเด็ดไปแล้วเดี๋ยวหัวไม่
โผล่
ฮะ
ขึ้น
โอ้โหหัวหัวไม่อย่าว่าแต่หัวไม่ขึ้นเลยผมยังไม่ขึ้นเลยคุณนะ
มีหัวไม่ขึ้นด้วย มาเนี่ยมาเนี่ยยืน
เออ
ขย่งขย่ง ต่ำกว่าจะต่ำได้ขนาดนี้ใช้เวลานานไหมคุณ
นาน
แบบนี้เขาเรียกต่ำช้าไงต่ำช้า
โอ้ยถ้าผมตัดช้านะนงก็สารเลวเลยล่ะ
อ้าวก็ยังดีเร็วยังมีสาระ
ขอบคุณทุกท่านนะครับยังให้ความเป็นกันเองกับพวกเราเนาะเออเห็นท่านมาทักทายไอ้เราก็ดีใจบางทีก็
<laughs> ครับ
อย่างว่านะนักแสดงมันเยอะเนาะในเมืองไทยเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยนะ
ใช่
บางท่านก็จำกันไม่หมดไม่ม้วยนะจำชื่อผิดชื่อถูกผมชื่อโย่งเชิญยิ้มนะครับชื่อโย่งเชิญยิ้มตะกี้เขาบอกน้าโย่งเชิญค่ะ ไอ้เราก็เอ๊ะเขาเขาจำใครมาเรียกเราว่า
มันอย่างนี้แหละศิลปินมันเยอะโย่งบางทีจำหน้าได้แต่ไม่รู้จักชื่อ
อ่า เออว่ะ
บางทีรู้จักชื่อแต่ไม่จำหน้าไม่ได้
เคยโดนทักผิดไหมเรา
จอดรถที่หลังโรงละครแห่งชาตินะไปจอดด้านหลัง
เออตรงนั้นไง เออ
สาวด้วยสวยอีกต่างหากนะโยง พอเราลงจากรถเดินเข้ามาหาเราเลยปุ๊บ ถามบอกใช่ป่ะเนี่ย อ้าวงงดินี่เนี่ย
จำได้แต่ว่า
ไม่รู้จำได้เปล่าเราบอกใช่อะไรเหรอครับ
ไม่ ไม่มัน
เขาบอกหนูถามจริงนะถ้าหนูถามแล้วอย่าโกหกนะให้ตอบความจริงนะ
เออ เออ
เราบอกถามมาเลยมีอะไรครับเขาบอกถามจริงๆนะว่าใช่
เออ
ใช่ณเดชน์ป่ะ โอ้ ไอเราไม่ได้คนบ้ายออย่างนั้นเราก็เลยบอกว่าเออหนูจำผิดแล้วจ้าอันนี้น้านงจะไม่ใช่ณเดชน์เขาบอกไอ้น่ะหนูบอกแล้วว่าอย่าโกหกหนูอย่าโกหกหนูจำได้เนี่ยณเดชน์อย่ามาบอกว่าเป็นน้านงที่อย่าโกหกแล้วก็บอกน้านงเขาก็บอกณเดชน์
โอ้ยบอกกับน้องก็ด้วยไม่ใช่ณเดชน์หรอก เนี่ยนรก
ไม่ส่งเสริมด้วย
นะเห็นรอยยิ้มกันแล้วเนาะพวกเราเนาะไอ้สี่ห้าปีที่ เดี๋ยวพี่เขาเพิ่งมาเราเล่นใหม่ดีกว่าว่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องเล่นใหม่หรอกเล่นต่อไปเลย
เล่นต่อไปเลยนะสี่ห้าเด็ก
โอ้เด็ก น่ารักจังเลย
น่าละโอ้ย
ลูกสาวเหรอพี่ กี่ขวบแล้วกี่ขวบแล้ว ไม่พี่กี่ขวบแล้ว
เออรีบมีลูกแต่เด็กแต่เล็กไม่รู้จักร่ำจักเรียน
นี่
ออกทำมาหาก็ได้
แกเป็นอะไรกับเขาเนี่ย เออ
เออเนี่ยนะเออลูกนี่ เอามาจากบ้านหรือมามีกันที่นี่นะเว้ย บรรยากาศดี
น่ารักน่ารักดี
น่ารักมากนะครับ
ถ้าอยากมีลูกน่ารักนี้สักคนทำไงดีวะโยม
เอาเมียแกมาฝากพ่อเด็กนี่น่าจะได้วะ
ไปถามพ่อเด็กก่อนไหมเมียฉันไม่มีปัญหาหรอก เออ
ก็นี่แหละก็กำลังจะพูดว่าเห็นรอยยิ้มกันแล้วเมื่อสี่ห้าปีก่อนเราก็ปิดปากปิดหน้ากันคนอยู่หัวซอยท้ายซอยเคยรู้จักกันในบางทีจำหน้ากันไม่ได้ไปเจอกันที่อื่นไม่ทักกันซะแล้วนี่เห็นรอยยิ้มกันแล้วนะก็ก็ก็สบายใจละ
ครับ
นะครับก็ ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยอ๋อนี่ออกกำลังกายเยอะๆนะอายุจะได้ยืนมันจะมีไอ้
อ่ะ อย่าอย่าไปพูดอย่างนั้นสิอย่าไปพูดอย่างนั้น
ภูมิต้านทานนะ ฮะ
ไปบอกออกกำลังกงออกกำลังกายอะไรเนี่ย
เออ
ถ้าอยากอายุยืนเนี่ยเชื่อเชื่อน้านงนั้นอันนี้น้านงศึกษามาแล้ว
อะไร เออ
กินเหล้าเยอะๆเอานี่จนช่วงโควิดมาใหม่ๆนะเขากินเหล้าขาวป้องกันโควิดนะเขาบอกว่าคนกินเหล้าเยอะๆเนี่ยมันจะอายุยืนมากกว่าคนออกกำลังกาย
เดี๋ยว คนกินเหล้ามันจะมาอายุยืนกว่าคนออกกำลังกายยังไงวะน้านง
โอ้ยแกนี่ไม่เข้าใจเอางี้ยกคนกินเหล้าเนี่ยถ้ามันกินเหล้าเข้าไปเยอะๆมันก็จะเมา
อ่ะ เออ เออ
พอเมาปุ๊บมันก็จะขับรถเนี่ยไปชนคนออกกำลังกายตาย เฮ้ยนี่ไอคนกินเหล้ายังอยู่เลยไอคนออกกำลังกายแกตายไปคนละ
เอาเอาจริงๆเคยมันออกบ้างไหมกำลังกาย
ผมมาเข้าฟิตเนสด้วยย่องแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาใช้ใช้วิ่งวิ่งในหมู่บ้านเอา
โอ้ยดีเว้ย วิ่งทุกวันเนี้ยนะ
ไม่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 ประมาณวันเว้นวันจันทร์พุธศุกร์ประมาณนี้แหละ
วันจันทร์วัน
วันจันทร์ตื่นตีห้าออกวิ่งเลยผมอะ
ไปวิ่งกันนะนงเด็กหลัง
โอ้ยผมคงไม่ไปวิ่งด้วยหรอกครับ
เอาทำไม
เดี๋ยวจะไปนั่งกินเหล้า ผมเอาจัดจัดจะขับรถไปหาตะนงซะหน่อย
ไม่ต้องมาหลอกแกไม่ได้กินเหล้าเพื่อจะขับรถหรอก น้าพวงกินเหล้าถอนใบกระท่อม <coughs> กินเข้าไปดิกระท่อมอะ
กินตั้งแต่ตำรวจยังจับอยู่ครับท่านขอประทานโทษนี่นี่ น้ำพวงจริงๆนะครับท่านอย่าหาว่าผมฟ้องท่านนะครับ พกกระเป๋าตุงเลยตอนตำรวจเขาจับไอ้ใบใบละเท่าไหร่ไหม
ว่า ปรับใบละห้าร้อยมาก่อนเนี่ย
ใบละห้าร้อยอะพวกเราพกกระเป๋าตุงแล้วไม่รู้อะไรไปกินใบกระท่อมเยอะ ไปโดนแดดใบกระท่อมดีดหรือไงก็ไม่รู้ไปยืนหน้าป้อมตำรวจควักใบกระท่อมออกมาแล้วคลี่ออกเงี้ยไปโบกอยู่หน้าป้อมตำรวจ
เอ้าแล้วตำรวจไม่จับเหรอ
ไม่มีตำรวจมีแต่ป้อม
โอ้ ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เออถ้ามีตำรวจจะโบกทำไมล่ะ
จริงๆ
แต่ว่าเห็นตำรวจแล้วคิดถึงพูดถึงตำรวจแล้วคิดถึงพ่อ ชอบนะตำรวจพ่อผมมาตายในหน้าที่เลยนะ
พ่อเป็นตำรวจ
เป็นโจรโดนตำรวจยิงตาย
แล้วบอกตายในหน้าที่
เอ้าตอนตายมือขวายังถือปืนมือซ้ายกำลังกำสร้อยอยู่กำลังปฏิบัติ
โอ้เออเออขอให้เจริญรอยตามพ่อก็แล้วกัน แหมน่าคุยเหลือเกิน
อืมก็พูดถึงตำรวจนะน่าเห็นใจนะ
ครับ
ตอนนี้โจรผู้ร้ายมันก็ชุกชุมเอ่อตามจับกันไม่หวาดไหวนะ
ใช่
อืมแต่ว่าการทำงานของตำรวจขอโทษนะครับไม่รู้ว่าใครมีญาติเป็นตำรวจหรือเปล่าอย่าไปฟ้องเขานะเดี๋ยวมีเรื่องกันไม่เอาพูดอันนี้เราพูดตามความจริงบางทีทำทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเกินไปนะมันจับผู้ร้ายไม่ทันอ่ะ มันต้องข้ามขั้นตอนได้บ้าง อย่างผมเคยอ่านข่าวนะมีนักโทษแหกคุกเก้าคนจับได้แล้วหกคนกำลังตามจับคนที่เจ็ดกำลังตามจับคนที่เจ็ดเจอไอ้คนที่เก้าก็เอามาก่อน ว่าไหม มันต้องข้ามได้บ้างสิ
ใช่ว่า
แล้วมีนักโทษแหกคุกตอนไหนนะผมไม่ให้เมียผมออกนอกบ้านหรอก
ไม่เกี่ยวเลยกับนักโทษแหกคุก
คุกมันยังแหกอะน่ากลัวไอ้พวกเนี้ย ว่าไหมบางทีมันฆ่ามันฆ่ามันหักคอ
เออมันอาจจะหักคอเมียเราก็ได้ เออใช่
ใจมันร้ายไง
น่า น่ากลัวเหลือเกิน
ไม่เอาเมียผมเป็นคนดีผมเสียดาย
เออเออนายกเคยเคยได้กับเมียเหรอ
เอ้ย
มีเมียแล้วเหรอเนี่ย
มีเมียแล้ว
เหรอ
เมียผู้หญิงจำไว้นะ ใจกว้างก็ผัวไว้ สามีจะไปมีอะไรที่ไหนแกล้ง เอ่อไม่ได้ยินแกล้งไม่ไม่เห็นไม่รู้ซะมั่งอันนี้น่ารักที่สุดเมียผมนี่นะสุดยอดใจผู้หญิงผมจะไปได้เมียที่ไหนเมียผมเนี่ยยายสมเนี่ยเมียผมเนี่ยไม่เคยว่าเลยนะ ไปอุดรก็ไปได้เมียที่โน่นยายสมก็ไม่ว่าไปภูเก็ตก็ไปได้เมียที่โน่นยายสมก็รู้ก็ไม่ว่า ไปเชียงใหม่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกไปได้เหรอแค่นักหนาเนี่ย
ก็ได้ก็ยายสมมาพาไปได้ที่โน่นมั่งพาไปได้ที่
อ๋อพายายสมเดินสาย
เขาก็รู้นะเขาก็ไม่ว่า
อ๋อช่วงยายสม festival แหมสนุกเหลือเกินนะแกเนี่ยเออยังยังไหวเหรอ
โอ้ทิ้งกันมาสิบกว่าปีแล้ว
เหรอเอาทำไมอ่ะ
ทิ้งทิ้งไว้เฉยๆไม่ทำอะไรไง
ถ้าไม่ไหวอย่ามาคุยคนที่เขาไหวมี
มันไม่ไหว
ใช่ใช่โอ้ยผมพูดแล้วจะหาว่าคุย
อ่า
เนี่ยไม่ต้องใช้ยาช่วยหรอกไอ้เรื่องพนันน่ะ
เรื่องการเป็นผัวของเมียเนี่ยนะ
ไอ้เรื่องบนเตียงอย่างว่าเรากันกันเองกันเอง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง
นะ
คุณภาพเลยใช่ไหม
เกือบทุกคืน
โอ้โห
พูดจะหาว่าเกือบทุกคืน
ก็เมียเนี่ยนะ เกือบทุกคืน
ครับ
มันยังไงมันยังไง
วันจันทร์ก็เกือบ วันอังคารก็เกือบวันพุธก็เกือบ
อืม
วันพฤหัสก็เกือบ
เอางี้เกือบมากี่ปีแล้ว มาคุยซะน่าสมเพชเชียว เออ
ไอ้นั่นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้อย่าหาว่าทะลึ่งเลยนะเด็กเล็กนี่มัน
ใช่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 
มันเราก็ไม่อยากเล่านะ
ครับ
เออผู้ชายเนี่ยเครียดจัดมันหมดแล้วนะหมดความเป็นชายเหมือนกันไอ้ไวอาก้าฝรั่งเข้ามา
อืม เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้ในช่วงผู้ชายเครียดๆมันช่วยได้ไวอาก้า
เออเออมันหมดสมรรถภาพเออเขาช่วยได้เขายามาดีจริงเลยนะนี่มีผัวผัวเมียผัวเขาหมดสภาพหมดสภาพสมรรถภาพเมียก็ไปซื้อยาไวอาก้ามาเนี่ยจะให้ผัวกินพอซื้อมาแล้วไม่กล้าให้กินกลัวจะไปสะกิดปมด้อยกลัวผัวจะน้อยใจเนาะแต่ว่าผัวเนี่ยเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเออเมียก็วางแผนที่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเนี่ยมาแล้วก็เอายาไอ้ไวอาก้าเนี่ยโรยโรยใส่ในจานก๋วยเตี๋ยวผัดไทยจะเอาไปให้ผัวกิน
อืม
ปรากฏว่ากินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เส้นแข็ง อุ้ยยามันดีจริงเลยว่ะแก
<laughs> ยามันก็ออกฤทธิ์กับเส้นก๋วยเตี๋ยว อย่างนี้ถ้าผัวชอบกินเย็นตาโฟนี่ผักบุ้งไปตั้งโด้งเนี่ย <laughs> ใช่เหรอ
เอาร้องเพลงดิร้องเพลง
ก็อย่าให้คลายเครียดจริงๆแล้วเพลงพื้นบ้าน
กรุงรัตนโกสินทร์ของเรามีศิลปะมากมายในแผ่นดินนี้มีโอ้โหเยอะแยะมากมาย
อ่า ครับ เพลงพื้นบ้านบ้านเรามีเยอะฮะนอกจากเออนอกจากเพลงฉ่อยเอชาเอชาที่เคยฟังมันก็ยังมีเพลงลำตัด
ลำตัดก็สนุก
อ่า
พวกเราก็ร้องกันอยู่
ครับนอกจากลำตัดก็มีเพลง
อีเซล
อ่าอีเซล
เอาขึ้นอีแซวให้หน่อย